วันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาครับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ เมื่อรับฟังแล้วเราได้ร่วมกันสาธยายได้ร่วมกันเปิดเผยได้ร่วมกันประกาศ คำตถาคตให้ รุ่งเรือง ให้แพร่หลาย ให้หมู่ชนทั้งหลายได้มีโอกาสที่จะ รับฟังเปิด หนังสือพระไตรปิฎกให้ บุคคลทั้งหลาย ได้มีโอกาสรู้ได้มีโอกาสทราบได้มีโอกาส เข้าใจได้มีโอกาสนำไปประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้อง ตามที่ตถาคตได้แสดงเขาไว้
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย สาธยายพระไตรปิฎกทางไกล ร่วมกับหมู่คณะ ผู้ปฏิบัติธรรม บ้านเพชรบำเพ็ญ ในพระสูตร ทุติยเมตตาสูตร ว่าด้วยผู้มีเมตตาจิต สูตรที่ 2 ข้อที่ 126 หน้า 193 ถึง 194 ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำกันก่อนนะคะ คำว่าทิศเบื้องบน หมายถึงเทวโลก คำว่าทิศเบื้องล่าง หมายถึงนรกและนาค คำว่าทิศเฉียง หมายถึงทิศย่อยของทิศใหญ่หรือทิศรอง คำว่ามหคตะ หมายถึงอารมณ์ที่ถึงความเป็นใหญ่ ชั้นรูปาวจร และชั้นอรูปาวจร เพราะมีผลที่สามารถข่มกิเลสได้ และหมายถึงฉันทะ วิริยะ จิตตะ และปัญญาอันยิ่งใหญ่ ทุติยเมตตาสูตร ว่าด้วยผู้มีเมตตาจิตสูตรที่ 2 ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้าง คือ 1. บุคคลบางคนในโลกนี้มีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่ 1 ทิศที่ 2 ทิศที่ 3 ทิศที่ 4 ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดโลกทั่วทุกหมู่เหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่อย่างนี้ เขาพิจารณาเห็นธรรมะทั้งหลาย คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่มีอยู่ในเมตตาจิตนั้น โดยความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เสียดแทง เป็นดังหัวฝี เป็นดังลูกศร เป็นสิ่งที่คับแค้น เบียดเบียน ไม่เชื่อฟัง ต้องแตกสลายไป ว่างเปล่า ไม่อยู่ในอำนาจ หลังจากตายแล้ว เขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพวกเทวดาชั้นสุทธาวาส การเข้าถึงนี้ไม่ใช่มีอยู่ทั่วไปกับปุถุชนทั้งหลาย 2. บุคคลบางคนในโลกนี้มีกรุณาจิต 3. บุคคลบางคนในโลกนี้มีมุทิตาจิต 4. บุคคลบางคนในโลกนี้มีอุเบกขาจิต แผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดโลกทั่วทุกหมู่เหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยอุเบกขาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะ ไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่อย่างนี้ เขาพิจารณาเห็นธรรมะทั้งหลาย คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณที่มีอยู่ในอุเบกขาจิตนั้น โดยความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เสียดแทง เป็นดังหัวฝี เป็นดังลูกศร เป็นสิ่งคับแค้น เบียดเบียน ไม่เชื่อฟัง ต้องแตกสลายไป ว่างเปล่า ไม่อยู่ในอำนาจ หลังจากตายแล้ว เขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพวกเทวดาชั้นสุทธาวาส การเข้าถึงนี้ไม่ใช่มีอยู่ทั่วไปกับปุถุชนทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก หมายเหตุนิดนึงนะคะ ข้อที่2และข้อที่3 คือบุคคลบางคนในโลกที่มีกรุณาจิตและมีมุทิตาจิตนั้น เป็นไปยานใหญ่ไว้เพื่อแสดงถึงมีรายละเอียดเหมือนดังข้อ1และข้อ4นะคะ
เรื่องของ การแผ่เมตตาจิต อันนี้เรื่องของพรหมวิหาร หรือถ้าเกิดว่าประมาณไม่ได้ก็เป็นอัปปมัญญา ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ อันนี้เป็นอัปปมัญญา เมตตาแปลว่าความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณาความสงสารอยากช่วยผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตาแสดงความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อุเบกขาวางใจเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้าย ซึ่งอุเบกขาก็จะไปอยู่ในฌานที่4เราสาธยายมาฌาน3ก็มีอุเบกขาฌาน4ก็มีอุเบกขา ในโพชฌงค์7อุเบกขาเป็นข้อที่7อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ความสำคัญ อยู่อย่างนี้ แล้วก็อยู่ในพรหมวิหาร4อยู่ในอัปปมัญญา4ซึ่ง ในพระสูตรนี้ที่ว่าด้วย เมตตาเนาะอัปปมัญญาแผ่ไปตลอดทิศที่1ทิศที่2มีกรุณามุทิตาอุเบกขาเนาะ ในพระสูตรนี้ บอกว่า เมื่อเขา แผ่เมตตาไปแล้ว พิจารณาเห็นธรรมะทั้งหลายก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่อยู่ในเมตตาจิต อันนี้เป็นประการสำคัญนะเห็นไหมว่าการแสดง แนวทางการปฏิบัติการเจริญภาวนา ที่ บอกว่าแล้วเราจะมาต่อยอดกับคำตถาคตอย่างไร เราเจริญเมตตาเราแผ่เมตตามาเนี่ยเราก็แผ่เมตตา ตามปกติของเรา แต่ในพระสูตรนี้ตถาคต แสดงเรื่องของการพิจารณาแม้แต่อยู่ในเมตตาในกรุณาในมุทิตาในอุเบกขาก็มีการพิจารณาเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือขันธ์ห้า ในขณะที่จิตเป็นเมตตาเป็นกรุณาเป็นมุทิตาหรือเป็นอุเบกขาก็ตาม เพราะว่าในการแผ่เมตตายกตัวอย่างเช่นเราแผ่เมตตาให้กับสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย เมื่อเรานึกถึงสัตว์ทั้งหลายก็คือรูป จำได้ก็เป็นสัญญา การรู้ก็เป็นวิญญาณ เราปรุงแต่งจิตไปให้มีจิตให้จิตของเรามีความรัก มีความปรารถนาดีในสัตว์เหล่านั้นหมู่สัตว์เหล่านั้น มันก็เป็นสังขารคือการปรุงแต่งในจิตของเรา เพราะนั้นในขณะที่เราแผ่เมตตาก็มีขันธ์ห้าอยู่แผ่กรุณาก็มีขันธ์ห้า แผ่มุทิตาก็มีขันธ์ห้าแผ่อุเบกขาจิตออกไป ก็มีขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้าเป็นยังไง ตามที่ตถาคตแสดงไว้เลยในขันธสังยุตขันธ์ห้านั้นไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา แต่ในพระสูตรนี้ตถาคตแสดงเอาไว้ว่าสิ่งที่เป็นทุกข์นั้นมันเสียดแทง มันเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นสิ่งคับแค้นเบียดเบียน เป็นสิ่งที่ไม่เชื่อฟังต้องแตกสลายว่างเปล่าไม่อยู่ในอำนาจ มันก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง ตถาคตขยายให้กว้างขวางออกไป ก็นำเอาการพิจารณาขันธ์ห้าที่อยู่ในขันธสังยุตเล่มที่ 17 ซึ่งเราสาธยายกันเป็นเล่มแรก นำมาเชื่อมโยงกับ อัปปมัญญาสี่ในแต่ละข้อ เมื่อได้อย่างนี้ ถามว่าอานิสงส์ของการเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไปได้ถึงไหน ในพระสูตรนี้ตถาคตบอกเลยว่าเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพวกเทวดาชั้นสุทธาวาส สุทธาวาสเป็นที่อยู่ของพระอนาคามี พระอริยบุคคลชั้นอนาคามี ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้เรียกโอลัมภาคิยสังโยชน์ การเข้าถึงนี้ไม่ใช่มีอยู่ทั่วไปกับปุถุชน ตถาคตยืนยันเลยว่าการเข้าถึงนี้ไม่ใช่มีอยู่ทั่วไปกับปุถุชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปุถุชนไม่สามารถที่จะไปเกิดในชั้นสุทธาวาสได้ จะต้องเป็นพระอริยบุคคลและต้องเป็นพระอริยบุคคลชั้นอนาคามีหรือพระอนาคามีเท่านั้น อันนี้คืออานิสงส์เห็นไหมว่า เมื่อนำเอา พรหมวิหารสี่หรืออัปปมัญญาสี่ มาบวกกับขันธ์ห้าที่ไม่เที่ยง ก็คือไตรลักษณ์นั่นเอง เมื่อนำมาพิจารณาท่านจะว่าพิจารณาเห็นธรรมะทั้งหลายคือขันธ์ห้า ย่อมทำให้สามารถถึงความเป็นพระอนาคามีได้ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้เรารู้แนวทางแล้ว เราจะเชื่อมโยงกรรมฐานหรือการภาวนาของเรา สมาธิภาวนาของเราที่ทำมาประพฤติปฏิบัติมาจากสำนักไหนครูบาอาจารย์ไหน โดยวิธีการอย่างไรบริกรรมอะไรก็ตาม เชื่อมให้ได้อย่างนี้ เข้าสู่คำตถาคต เข้าสู่แนวทาง เข้าสู่เส้นทางทางสายกลางของตถาคตให้ได้ ประมาณนี้
เป็นโชคและลาภอันประเสริฐของเราแล้วหนอ ที่มีพระศาสดาเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้แจ้งโลก เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พร้อมทั้งพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิต ตราบถึงพระนิพพานเทอญ